สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมตะวันห่างสูงเนินนะครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องอบ Dr.Sun ครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอบข้าวข้าวโพดนะครับ วันนี้เราแนะนำนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ Dr.Sun ครับ เป็นเครื่องอบมันสำปะหลังรุ่น P48 เครื่องอบรุ่นนี้ถือได้ว่าเปิดตัวอย่างงดงามเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว และมีผู้ ใช้บริการติดตั้งเครื่องอบเราไปแล้วหลายจังหวัดนะครับ ก็ชุดนี้ติดตั้งที่จังหวัดลพบุรีครับ เป็นเครื่องอบขนาดกำลังการผลิต 40-45 ตันต่อวันนะครับ ท่านผู้ชมถ้าอยากมาเห็นการทำงาน สามารถมาติดต่อขอดูเยี่ยมชมสัมผัสดูได้ทุกอย่างเลยนะครับ ที่ตำบลดงดินแดงนะครับ บริษัทมันสำปะหลังไทยจำกัดอำเภอหนองม่วงนะครับ จังหวัดลพบุรี ติดต่อมาดูได้ตลอดเวลานะครับ ทุกวันเวลาเลย เพราะว่าตอนนี้เดินเครื่อง 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ
เดินเครื่องแล้วนะครับกำลังการผลิตนะครับที่ลพบุรีนะครับ เครื่องก็ชมได้ครับ มันแห้งก็ซื้อได้ นะครับ ก็ทดสอบวันที่ 2นะครับ วันนี้เป็นวันที่3นะครับ นี่นะครับ